การรับผิดชอบต่อตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะพี่เคยฟังเรื่องเรื่องหนึ่งจากคุณพระสินอีกแล้ว
อา
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักกายกรรม
ค่ะ
เขายกตัวอย่างนักกายกรรมที่ต่อตัวกันขึ้นไป ต่อตัวกันขึ้นไป 3-4 ชั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะช่วยระวังให้นะ เธอระวังให้ดีๆนะด้านบนอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวฉันจะช่วยระวังให้นะสุดท้ายแล้วพี่มองว่าเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บางทีอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จคือทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดูแลมือและขาของตัวเองให้แข็งแรงให้สมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องคอยพะวักพะวงกังวลคนอื่นนั่นคือการรับผิดชอบกับหน้าที่ตัวเองพี่เลยมองว่าคนเราต่างคนต่างหน้าที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองมันจะลดภาระให้กับคนรอบข้างมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเรามี skill ในการรับผิดชอบต่อตัวเองพี่ว่ามันจะบ่มเพาะนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายในการประสบความสำเร็จในชีวิตที่เราวางไว้ได้เพราะว่าพื้นฐานถ้าเรารับผิดชอบต่อตัวเองแล้วมันจะมีวินัยตามมาแล้วมันจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ดังนั้นการรับผิดชอบต่อตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากและสำคัญที่สุด